สวัสดีครับพี่ชัยครับ
สวัสดีครับ
แม่เห็นแบบเดินสายเขาเรียกว่าสัมมนาเรียกว่าหลายประเทศเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่แคนาดาอเมริกา กลับมาที่ไทยสองวันแล้วก็กลับไปที่ยุโรปสามประเทศนะครับก็มีโปรตุเกสฝรั่งเศสแล้วก็สเปนครับ
โอ้โหเรียกว่าแบบเหินฟ้า คือในการที่แบบว่าเดินทางแบบนี้ไปสัมมนาเราก็ทำร่างกายเรื่อยๆใช่ไหมพี่แล้วก็
ใช่ครับเพราะว่าเราก็การไปสอนของเราก็คือมันได้ออกกำลังกายอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
อืม
แค่มันเหนื่อยเดินทางครับ
ให้คุณไปสัมมนานี่ที่แบบรู้สึกแบบประทับใจมากสุดนี่ที่ไหน
โอ้ผมว่าทุกที่เลยครับเพราะว่าการตอบรับเขาทุกที่มีแต่แบบหลัก หลัก สองสามร้อยขึ้นนะครับมันคือแบบทุกคนเข้ามาครับมันรู้สึกว่าเห็นศิษย์ที่มาเรียนแล้วมันรู้สึก
สองสามร้อยขึ้นเลย
ถึงเหนื่อยอยู่มันก็หายเหนื่อยครับเพราะมันมันมันรู้สึกประทับใจอย่างเงี้ยครับ
อื ม
พี่ชัยครับก็มาต่อยไฟนี้เนาะน้ำหนักหกสิบเก้า
หกสิบเก้ากิโลครับเพราะว่าผมเดินทางไปต่างประเทศสัมมนาแล้วก็กลับมาเวลาเตรียมตัวอาจจะน้อยนะครับก็เลย ชกน้ำหนักที่สบายๆตัวเองครับ
อืมแล้วคู่ชกมีการศึกษาฟอร์มการชกมายังไงบ้างพี่ชัยครับ
ก็เข้าไปดูคลิปเขาอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราก็ผมชอบดูแล้วชอบแก้ทางคู่ต่อสู้ครับ
อืม
ไม่ว่าชกกับใคร นะครับผมจะชอบแก้ทางคู่ต่อสู้ครับ
ก็หยุดไปนานในช่วงหน้าฝนแล้วกลับมาเห็นบรรยากาศอย่างนี้เป็นไงบ้างพี่ชัยครับ
ก็รู้สึกได้กลับมาชก แล้วก็เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ประทับใจทุกที่ครับสำหรับรายการไทยไฟท์ครับผม
ปีนี้
ให้ผมถาม
ครับ
โทษทีผมย้อนถามกลับไปถึงคู่ต่อสู้ของคุณหน่อย ทาคารู
ครับ
รู้สึกว่าชัยก็ดูดูเทปการการการชก
วันนี้ใช่ไหมที่ชกวันนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ที่ชกวันนี้
ครับ
เป็นไงครับเขามีจุดเด่นอะไรครับ
เขามีจุดจุดเด่นที่ความแข็งแข็งแกร่งแล้วก็หมัดนะครับ
อืมเฮ้ยแต่ผมเห็นคุณเหมือนโพสต์ใน Facebook อะแคปชั่นคุณน่ะอันนั้นจะสื่อความหมายว่าอะไรครับ
อ่าผม เขียนว่าไงนะครับ
<laughs> แคปชั่นเหมือนประมาณว่าเหมือนเขาตัวใหญ่อะอ่าประมาณตัวใหญ่
อ่าครับ ก็แคปชั่นคือประมาณว่า อ่าที่ผมเขียนว่าอ่าเห็นตัวใหญ่ทำไมถึงแอกจังอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อ่า
อ่าส่วนมากที่ผมถ่ายรูปกับคู่ต่อสู้ที่ที่ที่ผ่านๆมานะครับเขามีแต่แบบอาจจะแบบยิ้มแย้มหรืออ่ามีการเคารพนะครับแต่คนนี้ก็อาจจะแอกอักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แซะแซะกันเล่นๆเฉยๆครับไม่มีไม่มีอะไรครับ
ครับ อืม
พี่ชัยครับก็มีแฟนๆแบบฝากถามมาว่าก็ปีนี้พี่พี่ชัยเท่าไหร่แล้วนะพี่
ตอนนี้ผมย่างสี่สิบห้าครับ
โอ้โหสี่สิบห้าก็เรียกว่ายังแบบสภาพร่างกายดีเยี่ยมอยู่เลย
ก็คือเราอยู่กับวงการมวยครับเราอยู่กับมวยก็คือออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลามันก็เลยทำให้เรา ชกได้แล้วก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับเดินสายสัมมนาแล้วก็ได้ได้ออกกำลังกายแล้วก็แล้วก็เปิดยิมด้วยแล้วก็ได้
อืม อืม
ซ้อมอยู่ที่ค่ายอยู่ประจำอย่างนี้ครับ
เพราะงั้นเป้าของชัยคิดว่ามันมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบแบบเนี้ยทรงเนี้ย อีกสักกี่ปี
ผมคิดว่านะครับผมยังมีแรงพอที่จะชกได้อยู่สำหรับรายการสามยกนะครับสำหรับสามยก ก็คิดว่าได้อีกสักสองปีก็น่าจะได้นะครับแล้วก็ผมก็เดินสาย สัมมนาต่างประเทศครับผมแล้วก็ทำยิมมวยไปด้วยอย่างนี้ครับ
สัมมนา ทุกวันนี้สายหรือว่าการติดต่อมาสัมมนาเนี่ยยังเยอะอยู่ไหม
ผมมีทุกเดือนครับ
ทุกเดือน
ครับเดือนหน้าผมก็ไปอเมริกาอีกแล้ว
เออ
กลับมาผมก็ไปฮอลแลนด์
โอ้
กลับมาก็ไปคอสตาริกา
อ่า
กลับมาก็ไปสเปนอีก แล้วก็สวิตผมมียันถึงปีหน้าเลยครับ
เอางี้มีประเทศไหนคุณยังไม่ไม่เคยไปสัมมนามั่งประเทศไหน
ผมก็จะเป็นพวกนั้นครับอเมริกาใต้นั่นแหละครับทาง
อ๋อโอเค
อาร์เจนตินา
โอ้นี่ยังนะ
แต่บราซิลไปมาแล้ว
อ๋ออาร์เจนตินายังนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแฟนๆ
ยังครับ
เอฟ ซี อาร์เจนตินานี่
ติดต่อมาครับแต่ว่าผมก็ยังไม่รับปากเพราะว่ามันไกลเหลือเกิน
ติดต่อมาติดต่อมา โอ้มันไกล
ครับ
อืม
พี่ไก่พูดถึงยิมหน่อย เห็นบอกว่าเปิดยิมใหม่เป็นไงบ้างพี่ชายตอนนี้ครับ
ใช่ครับผมก็เปิดได้สามเดือนแล้วครับแสนชัยดีน่ายิมนะครับ
อืม
เพิ่งเปิดได้สามเดือนนี่ครับอยู่ใกล้ๆกับสุวรรณภูมินะครับสิบ
อืม
อืม
ห้านาทีนะครับจากสุวรรณภูมิมาที่ยิมยิมมวยผมนะครับลาดกระบังลาดกระบังซอยสิบสี่ทับหนึ่งครับ
เปิดสอนรับ
อืม
เปิดสอนรับสอนทั่วไปออกกำลังกายทั่วไปทั้งทั้งมืออาชีพแล้วก็ ไม่มืออาชีพอย่างนี้ครับทั้งอยากออกกำลังกายอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ
ลูกศิษย์เยอะยัง
โอ้ตอนนี้ก็ ถามว่าเยอะไหมตอนตอนนี้ในยิมก็ ทุกคนจองมากันเยอะมากนะครับแล้วก็ ที่ผมไปสัมมนามาก็จะตามกันมาอีกเยอะนะครับเพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วช่วงไหนคนที่เขามาเมืองไทยก็คือที่ยิมผมเลยครับ
เอาคิดถึงยิมคุณเลย
ครับผมเพราะว่าหนึ่ง มันมีที่โรงแรมอยู่ใกล้นะครับใกล้ค่ายมวยผมก็แค่ ร้อยเมตร มันมีทัวร์จีนทัวร์อะไรมาลงตรงนั้นโรงแรมอย่างดีเลยมีสอง สองโรงแรมนะครับ
เฮ้ยมันครบขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้เรามันเป็นมันเป็นถือคิดว่าผม
แบบ
ยังไงมันเป็นโชคดีของผมไปเพราะว่ามันอยู่
อ่า
มันมีโรงแรมอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วผมไปทำยิมขึ้นเพราะมันใกล้บ้านผมบ้านผมก็ร้อยเมตรจากยิมมวย
อ่า
มันก็เลยทำให้ผมดูแลได้ง่าย
เฮ้ยแต่อย่างยิมคุณนี่มีที่พักในยิมไหมที่พักสำหรับคนอยากมาพัก
ที่พักในยิม ไม่มีครับเพราะว่าผมจะทำให้เทรนเนอร์พัก ให้เทรนเนอร์ได้พักผ่อนเต็มที่นะครับ
อ๋อ อ่า
แล้วก็ส่วน ลูกศิษย์ที่มาก็พักที่โรงแรมเลยแล้วก็ผมก็ดีลกับโรงแรมเอาครับคุยกับ ขอส่วนลดให้กับ ลูกศิษย์ผมไม่เอา ผมให้ลูกศิษย์ไปเลยให้ให้เขาได้มีส่วนลด
อืม
ไปเลยครับ
อ๋อ
คือโรงแรมเขาจะมาแบ่งผมผมบอกไม่เป็นไร อ่าลดค่าใช้จ่ายให้เขาไปอย่างนี้ครับ
อ่าลดให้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 ลูกค้าเราดีกว่า
ลดให้เขาไปเลยไม่ต้องมาไม่ต้องเอามาให้ผมอย่างนี้ครับ
อ่า อ่าสุดยอด
โอเคครับพี่ชัยครับ คืนนี้ฝากแฟนๆติดตามชมครับไทยไฟท์เศรษฐีเรือทอง
ครับผมก็ไฟนี้นะครับผมกลับมาในรอบ น่าจะหลายเดือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศด้วย ไฟนี้ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าจะโชว์ได้สวยขนาดไหนนะครับแต่ก็จะทำเต็มที่บนเวทีมวยนะครับเพราะว่าผมคิดว่า น่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็ฝากขอกำลังใจแฟนๆมวยทั่วประเทศด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ชัยครับผม
ขอบคุณครับชัยขอบคุณครับ